ละต้องตบละต้องตบละมามามากูตัวจริง กูตัวจริงโอ้ยอีเหี้ยอย่าลุมสิไอ้ไอ้กูตัวจริงค่ะกูตัวจริงไอ้กูตัวจริง กูตัวจริง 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 กูตัวจริงไอ้กูตัวจริง ตัวจริงไหมกูตัวจริงไหมกูตัวจริงไอ้กูตัวจริงค่ะกูตัวจริงอีดอกตัวจริงมึงจะเล่นกับกูใช่ไหมมึงจะเล่นเหรอมึงจะเล่นเหรอมึงจะเล่นเหรอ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 กูตัวจริงค่ะกูตัวจริงค่ะไอ้มาสิมาสิกูไม่ยอมนะคะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเจ๊ใจเย็นโอ้ยอะไรคะซูมอะไรเอาซูมมึงซูมอะไรคะมึงซูมอะไรคะซูมอะไรคะซูมอะไรไอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตาย
คำเตือนเนื้อหาภายในคลิปมีแต่คำหยาบสถุนชั้นต่ำ ไม่มีมารยาท รุนแรงบุคคลที่อายุน้อยหรือเด็กหัวโปก โปรดใช้จักรยานในการรับชม
ไอ้กูไม่ยอมอีเมดฝั่งนู้นน่ากลัวเวอร์อีดอกอีมันเป็นภูตผีไงเลยแบบแม่ได้ดูสิดูสิอีดอกแม่งเหมือนกันทุกอย่างเลยเอา warp สิกูอีกกูก็ warp ได้เห็นไหมเหมือนกันด้วยอีดอกอุ้ยน่ากลัวมากอีเวนนี่ มาอาจก๊อปปี้แม่นี่ในอีเวนไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะตัวจริงมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะอีดอก เพราะตัวจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะกูตัวจริงค่ะว้าย อีนี่มางงมางัดอะไรคะอีเวนนี่เนี่ย น่ากลัวเนาะอีดอก ทำได้ทุกอย่างเหมือนแม่เลยอ่ะ น่ากลัวโอ้ยเอาเรามาเคลียร์คลิปเสร็จก่อนกูด้วยไอ้หรือมันตัวจริงหรือมันตัวจริงอ๋อนี่นะอีเวนกูก็บิงได้ค่ะกูก็บิงได้กูก็บิงได้ค่ะกูก็บิงได้ค่ะอีเวน น่ากลัวเนาะอีดอก โว้ยอย่าทำซับชันอย่าทำซับชันอีเวน โอ้ยอีนั่นก็งัดเก่งงัดเก่งอีเวนลูกอีช่างงัด นี่แน่นี่แน่ปูกูคาเอออีดอก อีเวนเนี่ย ทำเป็นงงทำเป็นงัดชอบงัดเหรอมึง นี่แน่นี่แน่อุ้ยโดนด้วย <laughs> โดนด้วยจ้าโอ้มาเยอะมาเยอะมาเยอะโอ้ยสู้ไหมสู้ไหมกูสู้ค่ะกูสู้ค่ะโอ้โอ้ยใจเย็นใจเย็นเจ้ใจเย็นเจ้ กูเห็นอ้าวไม่อยู่ <laughs> กูมั่ว <laughs> มั่วจัง นี่แน่กูเห็นค่ะอันนี้มึงอยู่ค่ะกูรู้นี่แน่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 เจ็บไหมล่ะมึง ไอเวนี่ก่อนอีดอก เดี๋ยวเสร็จแล้วเขากลับไปเคลียร์กลางก่อนนะคะเคลียร์กลางอุ้ย อีเวนนี้น่ากลัวเนาะอีดอกมันทำได้ทุกอย่างเหมือนแม่เลยอะชุดก็เหมือนกันอีเวนฝาแฝดเวอร์ นี่แน่นี่แน่อีดอกอุ้ยข้างล่างรถเนาะ ได้ละมาแม่สิละแม่สิละสู้ไหมสู้ไหม สู้ไม่ได้อยู่เนี่ยปอมแน่จริงออกมาดิแน่จริงออกมาดิเออไม่กล้าใช่ไหมล่ะอีเวน เราตีอีเวนนี่ก่อนค่ะ มากินมังกรมังกรมังกรทองค่ะทุกคนไอ้ไอ้อ้าวแม่บินได้มีอยู่จริง ไม่น่าเชื่อ dark ค่ะ dark มันตี dark แน่เลยอันนั้นไงกูว่าละอ้าวไม่ทันละอีดอกนี่แน่ นี่แน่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 อีเวนกูตัวจริงค่ะกูตัวจริงตัวจริงมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะอีดอกอย่ามาเล่นตัวเหมือนแม่นะคะแม่เล่นได้คนเดียวค่ะเราเรียกแม่เล่นได้คนเดียว อีเวนข้างบนนี่ก็มานลูกอีมานโอ้ยไม่ได้อ่ะ แม่น่าเป็นผีว่าอีเวนนี่แน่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 อีเวนแล้วทำไมกูไม่ได้คิวเลยเนี่ยอีดอก แอบงง ทำไมฉันถึงไม่ได้ kill นะ กลับมาเคลียร์กลางก่อนนะอุ๊ยอีต้องตบอีนี่ละต้องตบละต้องตบละต้องตบละมามามากูตัวจริงกูตัวจริงโอ้ยอีเหี้ยอย่าลุมสิไอ้ไอ้กูตัวจริงค่ะกูตัวจริงไอ้กูตัวจริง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 ไอ้กูตัวจริงตัวจริงไหมกูตัวจริงไหมกูตัวจริงไอ้กูตัวจริงค่ะกูตัวจริงอีดอกตัวจริงเพียงหนึ่งเดียวค่ะอีเวนอย่ามั่นอย่ามั่น เกือบตายห่าเลยอีดอก <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะถึงมันจะรุมเราก็ถือว่ามันไม่รุมหรอกเพราะเราก็มีอาญาใช่ปะเอออีดอกก็ถือว่า2 ต่อ 2เป็น feel ไปอีเวนฉันฆ่าลอเรียลส่วนอาญาก็ฆ่า sup มันเออเลิศๆเนาะอีดอกแฟร์ๆค่ะทุกคนอุ้ยอีนี่อีนี่ ไปไหนคะไปไหนคะมานี่มานี่อ๋อมานี่ค่ะมานี่โอ้ยโอ้ยยังไงคะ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 มาสิมาสิมาสิ เล่นลึกไปปะ ไม่รู้อะเล่นไปเถอะเอา โอ้ยยังไง มาเลยค่ะมาเล่นละอ่ะกูตัวจริงอีกรอบกูตัวจริงอีกรอบกูตัวจริงอีกรอบค่ะกูตัวจริงอีกรอบไอ้กูตัวจริงค่ะกูตัวจริงไอ้กูตัวจริงกูตัวจริงค่ะกูตัวจริงตัวจริงมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะตัวจริงโอ้ยอีเวนี่อย่าทำ mage ฉันโอ้ยอย่าทำ mage ฉันโอ้ยอีเหี้ย ulti ใครเป็น ulti ใครเนี่ยเอา ulti กูหมดแล้วอันนั้น ulti มันเหรอไอ้อีดอกอุ้ยนี่ไม่ตายอ่ะอีห่าหนักเหนียวจัง ห้อยโดนเจหรือเปล่าอีดอก แล้วฉันได้ค่าแค่ตัวเดียวเองอ่ะ ไม่แฟร์เลยอ่ะฉันเล่น mage นะคะไม่ใช่เล่น sup ช่วยกูตีป้อมด้วยเจมาช่วยตีป้อมหน่อย ไม่ทันแตกในละคลิปคลิปเหลือตัวเดียวด้วยเอ้าแล้วกูปล่อย skill ไปไหนอะโอ้ยไม่ทันละถอยถอยถอยเจไม่เอาก็ไม่เอา รอไปคลิปวิบนี้ก่อน ไปค่ะ เอาอีลอเรียวไปนู่นแล้วมันรู้ไงว่าแม่คือตัวจริงใช่ไหมล่ะรู้ว่าแม่คือตัวจริงก็เลยไม่มาสู้ต่อใช่ไหมล่ะ อีเวนนี่เดี๋ยวก่อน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 เอายังไงยังไงเอาไปละเอาไปละเอาไปละ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจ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 ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะโอ้ยอีห่านั่น มันไปตบ carry ฉันข้างล่างโอ้ยเดี๋ยวขอตีป้อมก่อนขอตีป้อมก่อนนิดนึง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 กูบอกขอตีป้อมก่อนไม่เอาจะเอาใช่ไหมมึงจะตบกับกูใช่ไหมมึงจะตบกับกูใช่ไหมมึงจะตบกับกูใช่ไหมอีดอกกูบอกว่าขอตีป้อมก่อนก็ไม่เชื่อโอ้ย ยังไงยังไงอีนี่อีนี่โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเจเจเจหนูขอโทษเจโอ้ย ulti กูหมดมึงรอ ulti กูก่อนได้ไหม13 วิรอก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อุ้ยได้วะเล่นโอ้ย โอ้อีพวกเวนี่ก็ชอบมาตีป้อมคนอื่นอีดอกเป็นอะไรเป็นอะไรฮะเป็นอะไรอย่าเพิ่งให้กูเคลียร์คลิปก่อนโอ้ยให้กูเคลียร์คลิปก่อนให้เออมาสิมาสิจะเล่นกับกูใช่ไหมมึงจะเอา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 ใช่ไหมมาสิมาสิ3 รุม 1ไม่กลัวนะคะไม่กลัวนะคะเอา3 รุม 2ใช่เอานี่แน่นี่แน่มานี่นี่แน่อีเวนเอาสิเอาสิมาสิหนีทำไมล่ะโอ้โหมึงต้อง3ตัวมึงหนีกู2ตัวเนี่ยนะอีเวน จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมอยู่ในพุ่มใช่ไหม ในพุ่มใช่ไหมในพุ่มใช่ไหมในพุ่มใช่ไหมอ๋อโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็นมาสิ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 ไม่กลัวนะคะไม่กลัวนะคะกูตัวจริงค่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 ะตัวจริงมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะอีดอก สารแน่นัก มาตีป้อมคนอื่นอีเวน ช่วยตีป้อมได้ไหมอะตีป้อมได้ไหมอะแตกไหมอะแตกไหมแตกแล้วค่ะแตกแล้วโอ้ยป้อมแตกแล้วค่ะทุกคน น่ากลัวอีดอก โอ้ยโอ้ย กูกำลังจะกดดูไอ้นี่เลยอีดอกแม่งมาสะกิดกูโอ้ยอีขี้โกง กูตีตั้งนานบับแดง <laughs> เหรอวะ ไม่รู้ค่ะพูดไปเรื่อย อีเวนนี้ใช่ไหมเอาบับแดงคืนมาเอาบับแดงคืนมาอุ้ยตายไหมอะไม่ตายเหรออุ้ยอีเวนไปค่ะมาแล้วค่ะบัมบัมบัมบ้าบีกูตัวจริงค่ะกูตัวจริงค่ะกูตัวจริงค่ะไอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจกูล้อเล่นกูล้อเล่นไม่เอาแล้วไม่เอากูตัวปลอมก็ได้กูตัวปลอมก็ได้เอามาสิกูตัวจริงอีกรอบค่ะกูตัวจริงค่ะกูตัวจริงค่ะอีเวน อะไรคะซูมอะไรเอ่ยซูมอะไรเอ่ยไม่โดนนะคะเว้ยแบบได้เหรอมึง เอากูไม่รู้กูเพิ่งรู้ว่าอายาไม่ได้ขี่หัวกูแล้วไอ้แล้วกูมั่นจังขอโทษขอโทษไม่มั่นแล้วเจ้ไม่มั่นแล้วไม่มั่นแล้ว โอ้ยลงไปตอนไหนก็ไม่บอกกูอีเวนให้กูมั่นอยู่นั่น มั่นอยู่อย่างนั้นอีดอก ดักก่อนค่ะดักก่อน นี่เนี่ยอีเวน ตรงนู้นใครตีอะป่ามาได้เลย มาจ้าหรอมาจ้าหรอโอ้ยโอ้ยอีห่ากูตัวปลอมมา มาสิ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 เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอามาสิมาสิมาสิโอ้ยไปไหนคะโอ้ยโอ้ยไปไหนเจ้ไปไหนโอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยเอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วถอยก็ได้ถอยเอามึงจะเล่นกับกูใช่ไหมมึงจะเล่นหรอมึงจะเล่นหรอมึงจะเล่นหรอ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 กูตัวจริงค่ะกูตัวจริงค่ะไอ้มาสิมาสิกูไม่ยอมนะคะไอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเจ้ใจเย็นโอ้ยอะไรคะซูมอะไรเอาซูมมึงซูมอะไรคะมึงซูมอะไรคะซูมอะไรคะซูมอะไรไอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตาย ซูมอะไรคะเออซูมโอ้ยอีดอกนี่กระโดดได้ไปจิงโจ้เหรอแม่ไปจิงโจ้อีเวน กูตัวจริงค่ะอีดอกเลิศเนาะอีดอก กลับบ้านก่อนนะคะคุณนา ถ้ากลับบ้านมาก็ต้องมีเรื่องให้ตบตีตามแม่มาค่ะอีดอกตามแม่มาอีนี่มันมั่นอีนี่มันมั่นอีนี่มันมั่นอีนี่ก็นี่มองหน้านี่ก่อนอ่ะก็นี่มองหน้านี่ก่อนนี่มองหน้านี่ก่อนนี่มองหน้านี่ก่อนอีเวน มองหน้านี่ก่อนอ่ะนี่ก็เลยมองกลับไง มาสิมาสิอีดอกนี่แน่อุ้ยอุ้ยอีเวนนี่บิงได้ บิงได้ด้วยหรอกูก็บิงได้ค่ะนี่แน่โอ้ยอีเวน ต้องจะลาดซะหน่อย มาสิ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 ไม่กลัวนะคะ1 ต่อ 5ข้าก็ไหวค่ะเราเลี้ยวบอก แต่ข้าไม่ไหวข้าคนเล่นนะไม่ไหวเจ้ มาอีเบนนี่ก่อน มองหน้ากูหรอมองหน้ากูหรออีนี่บานมองหน้ากูเจอค่ะโอ้ยตีเร็วๆดิ ตีเร็วๆดิ อีบาถ้ามึงมาช้าสุดแล้วชื่อมึงขึ้นนะอีดอกโอ้ยอีนี่โอ้ยเอาเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมงง งงมาก โง่หรือเปล่าอีดอกเป็นตัวปลอมแล้วไม่ต้องโง่ก็ได้นะคะ งงมากอีเวนอยู่ๆก็บินเข้ามาเฉยเลยอีบ้า มาค่ะทุกคน อุ๊ย เห็นนะคะ เห็นนะคะ กูเห็นนะคะ กูเห็นนะคะ ไม่ใช่ไม่เห็น ไม่เห็นนะคะ แม่กินปลาเยอะค่ะ แม่ฉลาดอีดอก ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่ค้ำให้ค่ะ เดี๋ยวแม่เข้าไปเอง อ๋อ ไม่ใช่กูละ ใครเข้าไปวะน่ะ เอามาค่ะ มาค่ะ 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 อุ๊ย แรง กูแรง แรงจัง มาค่ะ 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 โอ๊ย เป็นกระสือ อีเวนนี่แปลงร่างเป็นกระสือได้อีดอก ยังไงคะ ยังไง โอ้ย แข็งก่อนเจ๊ ยังไงเจ๊ มาสิ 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 เออ อีห่า ไม่ยอมนะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ จบไหม จบไหม โอ้ย อีห่า ไม่มีใครตีป้อมเลยทีนี้ ไม่มีใครตีป้อมเลยทีนี้ อีดอก ไม่มีใครตีป้อมเลย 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 ไม่มีใคร อีนี่ ซูมเหรอ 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 อ่ะ ตีป้อมค่ะ ตีป้อม จบได้แล้วเจ๊ เอ้า ไม่มีใครจบ เอาอีดอก ชิบหายแล้ว ยังไงเจ๊ ยังไง ยังมีใครจบป้อมไหม มีใครจบป้อมหรือเปล่า จบได้ไหมอะ เออ ได้อยู่อีดอก นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ตีบ้านค่ะ ตีบ้าน จบ เออ อีดอก แค่เนี้ยแหละ ตีบ้านก็จบแล้ว อีเวร มัวแต่เล่นกันอยู่นั่น แล้วกูโดนเอสุกระโดดกลับหลังตายเลย มั่นเกิน อยากได้ MVP อะเจ๊ แต่ในท้องเพจก็ได้ เออ เอาไปเหอะอีดอก ให้ป่ามันไปเนาะ มันเล่นดีอยู่อีเวร